มันไม่มาขายนะเราไปคุยมันแล้วเป็นขาย ไม่พูดมาแล้วอ่ะ เขา
ไม่รู้แต่กับพี่ก็ไม่ได้ยุ่งกับเด็ก
โตกับพี่อะผมกำลังบอกว่า โตแค่นี้ผมก็เลยเดี๋ยวขึ้นบอกว่านี่คือ
ไม่ได้ยุ่งกับเด็ก ยุ่งกับเด็กมาที่ไปเดี๋ยวเขาก็ขายหลังกินเลยอ่ะ ไม่ได้ยุ่งกับเด็ก
เป็นอะไรเนี่ย คุยประเด็นเราแล้วเราเขาเขาคุยกับพวกขายเนี่ยขายขนมโหวานเนี่ย เราก็ว่าจะยังไงว่าคุณ เสาร์อาทิตย์ ว่าเขาก็ใจที่เราอยากให้เราลงไปตามเดียว เขาเบื่อชาวนามันมามาตอนอาทิตย์มันมันมาคนกันแล้วก็รอกันเหมือนที่แล้วอ่ะ บางทีพูด เพราะว่าหนูไปที่ตรงนั้นก็เรื่องนี้ว่าขายปลาไม่ได้ปลาไม่ดี แต่ว่าผักอ่ะปกติแล้วผักผมก็จัดเก็บไปผมขายอยู่แล้วมันพอไปใจไม่ได้ผมขาย ผักว่าเรา เราทำพวกมันมะนาวอะไรก็ขายได้เรา ไม่จำเป็นมาเป็นอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นมา เราขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขายอยู่ทุกวันบอกว่าเราเอาผักของแล้วเราขายผักต้องมีติดด้วยไหม ไม่ต้องทำสิ่งที่มันเราคุยกันอย่างไรอย่างมันนอนไปทุกวัน
เขาขายเขาไม่ได้ขายตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เช้ามา
เราก็จะขายได้
ขายได้แต่มันแดดร้อนจะลงมาดีลงมาจากเช้านั้นนะคนที่ไปอะไรก็ ให้เราขายกุ้งมากุ้งกุ้งไป
เรื่องอะไรคะ เก้าเก้ามีค่ะ ของใบด้วยนะจ๊ะ ไอ้ที่เป็นใบร้อยก็สองใบสองใบยี่สิบค่ะ ต่อไปได้เลยต่อไปเนี่ย ไม่สบายไปหาหมอมาเหรอจ๊ะ เขาประจำตัวเลยนะคะ ตามไปนะพี่จ๊ะ
ได้
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้นะฮะ ใช่ค่ะ คุณรวยแล้วเราเยอะแยะ
ฮัลโหล ว่าไง ทำไมอะ
ครับผู้กำกับครับจากกรณีที่มีเอ่อคนร้ายมาขโมยลอตเตอรี่ครับทางแม่ค้าขายหวยครับทางความคืบหน้าคดีเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับก็เมื่อช่วงเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้เช้าวันนี้นะครับก็ให้สืบสวนลงพื้นที่นะครับไปเก็บพยานหลักฐานนะครับก็ตรวจสอบพบ คนต้องสงสัยนะครับ แล้วเราก็ทราบเบื้องต้นแล้วว่าเป็นใครเนื่องจากว่า ตัว กล้องวงจรปิดในเส้นทางนะครับทราบว่า เห็นทะเบียนรถอย่างชัดเจนนะครับหลังจากนี้ก็จะได้ดำเนินการออกหมายเรียกนะครับและออกหมายจับต่อไปครับ
ในเบื้องต้นจากที่ดูพฤติกรรมของเอ่อ คนร้ายอะครับก็ทางนี้จะเข้าข้อหาอะไรครับ
ก็ชัดเจนนะฮะว่าเป็นการลักทรัพย์ของผู้อื่นนะครับเพราะว่าเป็นสินค้านะครับอาจจะมาทำทีว่าหลอกจะซื้อสินค้านะครับแล้วก็แอบเอาสินค้าของเขาไปนะครับก็ลักทรัพย์ชัดเจนครับ
ในกรณีนี้นะครับอยากให้ผู้กำกับฝากถึงพ่อค้าแม่ ครับผู้กำกับอยากจะฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าที่บางคนเขาขายของอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วก็เหมือนกับโดนเธอทางคนร้ายฉวยโอกาสที่ก่อเหตุลักทรัพย์อะครับ
ครับก็ปัจจุบันนะฮะก็มิจฉาชีพแฝงตัวมาทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแฝงมาเป็น ลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้านะครับเข้ามาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ ในในบางร้านนะครับที่เราดูแลร้านอยู่คนเดียวนะครับก็ต้อง ดูแลต้องดูให้ดีนะครับเพราะเขาอาจจะทำทีมาซื้อสินค้าเราแต่ว่าเจตนาจริงเนี่ยมาลักทรัพย์ของเรานะครับ
วันนี้หลังเกิดเหตุนี่ต้องแนะนำให้ต้องมาแจ้งความนะครับ
ครับหลังเกิดเหตุทันทีนะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้ให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หรือเบอร์โทรสายตรวจในพื้นที่ก่อนนะครับหากหากไปได้ทันเนี่ยจะได้ควบคุมตัวได้เร็วนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทันอย่างไรก็ให้รีบเข้ามานะครับอาจจะรู้ตอนหลังหลังจากเกิดเหตุไปตรวจสอบสินค้าหลังปิดร้านแล้วเพิ่งพบว่ามันหายเนี่ยก็ให้รีบมาแจ้งความนะครับ